นี่ครับคันเบ็ดครับ ปลากันคือปลาอะไรครับ เรามาลุ้นด้วยกันครับ
ข้าง
เอาขอ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ไปวันนี้ผมจะพาไป ยามเบ็ดนะครับผมเพราะว่าใส่ไว้เมื่อวานนะครับผมแล้วก็เลย วันนี้ผมจะเก็บไปด้วยแล้วก็ ยามไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมไปลุ้นกันครับผมมาครับพานโบ้นะครับผม
สวัสดีครับ
ไปครับผมลุยครับ คันเบ็ดผมก็ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับผม ขอให้มีเหยื่อใส่และขอเบ็ด สามารถจะเกี่ยวปากปลาและอยู่ได้นะครับผมแค่นั้นพอครับ หนานะครับ แข็งเป๊กนะครับ ถ้า อาการง้างเกิดขึ้นก็คงไม่ใช่อะ 5-6 โลคงไม่อยู่นะครับ ไปครับหลังแรก หลังสอง ก็ไม่โดนนะครับท่านผู้ชม ต่อครับ ขอเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เจอยังไงเราไปลุ้นกันข้างหน้าครับผมโอเคครับไปครับผม ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเก็บมาหลายหลังแล้วนะครับผม ก็ รู้สึกว่า หลังนี้ หายนะครับแต่สายดิ่งลงน้ำนะครับท่านผู้ชม
จะคนขโมยหรือว่า <laughs> ยังไงครับ
จะอยู่หรือไม่อยู่นะครับไปลุ้นกันครับผม เอาละเอาละ
มีลุ้นแล้วครับวันนี้
มีลุ้นละ มีลุ้นครับ รู้สึกใจไม่ดีเฮ้ยสายดิ้นครับสายดิ้น
โอ้ย
สายดิ้น สายดิ้นครับท่านผู้ชมสาย
พี่ ปลาอะไรอะพี่เบานะถ้าเอาขึ้นมาเป็นไอโดนี่ฮาเลยนะพี่
สายดิ้นครับสายดิ้น เลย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 
พี่เอามันมาตั้งหัวเฮียออกกว้างๆให้ดีกว่า
โอเคครับใจเย็น ผมก็ยังเสียวๆอยู่เดี๋ยว
ผมก็ใจมาดีนะพี่เป็นปลายัง
เดี๋ยว พันเบ็ด
เดี๋ยวครับ นี่ครับคันเบ็ดครับ ปลากันคือปลาอะไรครับ เรามาลุ้นด้วยกันครับ
ข้างข้าง
เอาขอ <laughs> กว่าจะเจอครับที่ท่านผู้ชมรอคอย
ใส่อยู่ที่ประมาณ5 หรือ 6หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะขอร้อยก่อนนะครับไม่ได้ ปลาก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ กว่าจะเจอครับ
มวนสายก็ครับลุง มวนสายก็
น่าจะอยู่ไซส์ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ
ก่อนกลางวันอะไร
เนาะมี
กินตอนเช้านะครับ หลังจากสายๆนิดนึงครับเพราะว่าผม มัวเก็บข้างล่างมาเรื่อยๆนะครับ เหนื่อย ลุ้นนะครับปกติพายเรือไม่ค่อยเหนื่อยนะครับท่านผู้ชม
ลองขอนะพี่
ผมรู้นะครับว่ามันไม่โดด แต่ว่า ขอร้อยก่อนครับผม เดี๋ยวถ้าหลุดมาเดี๋ยว จะโดนดราม่าอีก <laughs> มัดได้แล้วครับ ท่านผู้ชม เหนื่อยอยู่นะครับ โอ้
ปลากดคังแม่น้ำน่านครับ
เจอแล้วครับ ปีนี้ ขออนุญาตเอาขอออกได้ครับ <laughs> เมื่อเรา ออกได้แล้ว ตัวแรกครับผม ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวแรก ตัวที่สองนะครับตัวใหญ่นะครับผม
หลังจากที่ได้ ตัวแรกที่ข่าวนะพี่นะ
ประมาณ2 โล
ประมาณ2 โล
โลกว่า2 โล แต่ตัวนี้
ปีนี้ตัวที่2ครับของปี
น่าจะอยู่ที่
นี่ พี่ยกโชว์หน่อยดิพี่
เดี๋ยว
นี่ ค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆ
นี่ครับ นี่ครับผม
โอ้
เอาเต็มวะ
ใหญ่ก็หัวเปียม
เต็มจอ ตึงหางตึงตัวนะ
ใหญ่ก็หัวเปียมป๋า
สุดยอดแล้วครับผมตัวนี้ถือว่า
หันข้างด้วยหันข้างหันข้าง
ยอด
ด
นี่ครับผมี
ครับ
อู้หนักครับผมขอวางครับ ไปครับผม
หลังจากตามหามานานครับ
ตามหามาหลายวัน ก็สุดท้ายก็มีโอกาสโดนนะครับ แต่ยังเล็กอยู่นะครับผมมันต้องมีใหญ่กว่านี้สิ
นี่พี่ให้ขอบนพ่อเนาะเธอมันถาม
นี่ครับผม
เป็นยี่ห้ออะไรบอกเขาด้วยพี่
ไม่รู้ว่าผมซื้อมาตัวละ8 บาทนะครับไม่รู้ยี่ห้ออะไร เดี๋ยว ผมจะ ใส่ไว้ใหม่นะครับผมใส่สายสั้นนิดเดียวนะครับ เพราะว่าปลากินจะได้ดึงจมน้ำไปแล้วก็หายนะครับ ถ้าคันยังตั้งอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้ แล้วปลาดึงวูบวูบวูบอย่างเงี้ยมีคนสัญจรพายเรือไปมาหรือว่าคนที่หาปลาแถวนี้เจอ มันอาจจะไม่เหลือให้เราเห็นก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราใส่เหมือนผมอย่างเงี้ย แล้วคันจมน้ำไป แล้วยังไงมันก็อยู่นะครับ อยู่ให้เราได้ไอ้นี่นะครับ ได้จับอยู่นะครับผม
ส่วนมากขโมยเยอะครับแถวบ้านผม
เยอะ นี่นะครับ ก็จะใส่ไว้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้อง แอบไอ้เชือกตรงนี้ไว้ใหม่นะครับ ว่า ยังเห็นเชือกอยู่นะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอวันนี้ตามล่ามา2 วันติด3 วันติดนะครับ หรือ2 วัน2 วันครับวันแรกเจอเซโดนะครับ แต่วันนี้ เจอปลากดคังจนได้ครับผม
แต่ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆครับแถวบ้านผมหายากยาก
กินเหยื่อยากครับมีตัวแต่ว่ากินเหยื่อยาก บอกเลยว่ากินเหยื่อยาก
อยากได้ก็ต้องพยายามอดทนหา
กินเหยื่อยากนะครับ
ได้แล้วพี่
นี่นะครับผมจะปักลอยน้ำนิดเดียวอย่างนี้ครับผม โบหยิบปลาดุกมาตัวนึง
หยิบไม่ได้ยกไปถังไว้ด้วย
เรือไหลนะครับ หลายหลังนะครับที่ ผมใส่แล้วเหยื่อหายก็น่าจะตีไม่โดนนะครับ อาจจะเจอลักษณะนั้นนะครับผม เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับผม ผมจะเกี่ยวเหยื่อให้ดูนะครับ ตัวนี้อ่อนล้านะครับ จับยากๆครับปลาดุก นี่นะครับ เหยื่อผมใช้นะครับเป็นปลาดุกนะครับ เกี่ยวก็เกี่ยวหลังนะครับผม ไปแล้วปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ไปครับผมวันนี้จบสวยครับผมด้วยหนึ่งแต้มนะครับผมนี่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ แต่โอ่งนี่มันใหญ่ไปนะครับผม <laughs> โอเค ยังไงก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วอย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ